สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นดีใจมากค่ะ วันนี้มีผู้ชายมารอไปกินข้าวแต่ไม่ว่าง
ภาษาอังกฤษสิคะ
เออ ภาษาอังกฤษเหรอคะ ไม่นะคะ ผู้หญิงนั่งรอเนี่ยค่ะ กี่ชั่วโมงแล้วคะ
ห้าชั่วโมง
ค่ะห้าชั่วโมงนะคะ เป็นจุฬาคทากรทั้งสองคนนะคะ อันนี้น้องอะไรลูก น้องปรังเห็นไหมจุฬาคทากรสวยอย่างฟ้ามาดินต้องนั่งรอห้าชั่วโมงนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งมาตัดผมนิดนึงค่ะ ซาเบเอาถอดหมวกสิลูก อ่านักฟุตบอลนะคะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ เดี๋ยวจะตัดผมเดี๋ยวพี่จีจี้ตัดให้ดู before นะ before โอเคจีจี้ค่ะเตียงว่างหรือยัง
ยังค่ะ
ค่ะเตียงไม่ว่างเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ คนไหนเห็นบอกว่าแฟนคลับบอกว่าทำไมซับเวมาไม่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยวันนั้นได้เจอกันอยู่ชั้นสองเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันตอนตัดเสร็จนะคะ พี่จีจี้จะดูแลให้นะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวลองเสร็จก่อน อันนี้เสร็จแล้วส่งผมเสร็จแล้วหมุนนิดนึงค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะเมื่อกี้ลืมไปละ ซับปุยพี่เรียกแต่ซับเว ซับเวมันรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วล่ะ เขาชื่อซับปุยเรียกซับเวตลกมากเลยซับปุยหันหลังนิดนึงค่ะจีจี้ค่ะมาดูผลงานนิดนึงโอเคไหม โอเคไหมทรงผมโอเคเนาะ
บีเวอร์บีเวอร์
อะไรบีเวอร์
จัสตินบีเบอร์
เหรอเหมือนเหรอ
เขาอยากได้เป็นแฟน
เอาเหรอ ไปส่งพร้อมกันไหม ไปส่งแล้วจะทิ้งลูกค้าไหม ไปเดี๋ยวไปส่งโอเคปิดคลิปเลยค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะซับปุยตัดแล้วแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับซับปุยอยู่ตรงนี้ก่อน นั่งเมาส์กันกันจีจี้
ต้องอยู่ข้างล่าง
ไปลงมาเลยไปเอามา เอากล้องอีกตัวหนึ่งมาถ่ายนะลูกนะ เพราะว่าลูกค้าเยอะมากแต่เราก็เสียเวลาอ่ะคุยโทรศัพท์รับเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนไทยไทยสวิตนะคะอายุเท่าไหร่ลูก
สองไม่ใช่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองพี่แจ็คจะบอกว่าพี่แจ็ค follow ไอ จี เขาแล้วก็ติดตามเข้ามาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ชอบเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับมิก้านะคะ แล้วก็มิก้าบอกนิสัยดีมากพี่แจ็คเดี๋ยววันหลังให้มาตัดผมวันนี้ได้เจอตัวจริงดีใจมากนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปไว้มิก้าบอกว่ามิก้าโทรมาเมื่อเช้าบอกว่าให้ซับปุยโชว์ซิกแพคด้วย
ไม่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 
<laughs> ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูปไป
ไม่ได้ไม่มีสิ
ไม่มีซิกแพคเขาบอกว่าเร็วๆถ่ายรูป เอาได้สวยเหมือนผัวเมียกันเร็วๆ
หนึ่งสอง ทำไมต้องให้เหมือนผัวเมียด้วยอ่ะ
โอเคมาฉันถ่ายให้เธอ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว ซับปุยวันหลังมาต้องโชว์ซิกแพคนะเพราะว่ามิก้าเขาบอกว่าต้องโชว์ด้วยนะ
อ่าโอเค
ห้า one two โอ้ยจีจี้เหมือนผัวเมียกันเลยอ่ะ look like boyfriend เลยนะ เออมาเอาคนเดียว อ่าฮันน่าไปดูลูกค้าเลยจีเจหนึ่งสอง จีเจไปดูลูกค้าเลย อันเดียวค่ะ น้องหนึ่งสอง มืดมากทำยังไงดีวะ too dark อะ หรือว่าดำเองอะ
มีดำ
เหรอ หนึ่งสองนะนะคะหนึ่งสองน้องสปุย one two โอเค
โอเคครับ
see you แล้วก็ bye bye say ฝากเชียร์ด้วยนะ เชียร์ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะคะถ้าสปุยลงแข่งนะคะ
ได้ครับ
แต่ว่าพี่แจ๊กอะก็เชียร์สุพรรณบุรีด้วย ถ้าเขาแข่งกันนะจะเชียร์สุพรรณแต่ถ้าเขาไม่แข่งกันจะเชียร์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะคะเจอกันครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ